สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนัทมีรถสวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะ เป็นตัวอัลติส 1.6G ปี 2018 นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาใหม่นะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะนัทแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะ เริ่มต้นที่ 4 ปี 2.59%เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานสูงสุด 7 ปีนะคะ ดอกเบี้ยเพียง 2.99%เท่านั้นเอง ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,400 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้รถสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะ เรามีการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ ตรวจให้สูงสุดถึง 274 รายการเลยนะคะ ตรวจได้มาตรฐานแน่นอนนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้าเป็นตัวโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วด้วยป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 7กไก่พสำเภา7750 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้านะสวยๆเลยสันเหลี่ยมคมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะโคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ ลูกค้าใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะ คันนี้ได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา2สีน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางดันลอปนะคะ ปี 2022 เลยนะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลยนะคะ ส่วนช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะ มือจับประตูสีด้านนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด็ดๆของตัวอันติดเขาเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ จะได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ ระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สามารถล็อกรถนะคะ หรือว่าปลดล็อกเนี่ยได้จากมือจับประตูเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ อันนี้ก็คือนัดเปิดรถไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูก่อนนะ อันนี้คือเปิดรถไว้อยู่นะคะ ไม่ได้ล็อกรถนะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการล็อกรถเนี่ย มีกุญแจอยู่ใกล้ๆตัวนะคะ ลูบนี่ได้เลยอ่ะ นี่นะคะ ล็อกรถให้อัตโนมัติเลยนะคะ กระจกพับให้เรียบร้อยนะคะ หรือว่าต้องการปลดล็อกรถนะคะ ก็จับได้เลยนะ ปลดล็อกอัตโนมัติเลยนะคะ เพียงกุญแจอยู่ในกระเป๋าอยู่ใกล้ๆตัวนะ ก็สามารถปลดล็อกหรือว่าล็อกรถได้อัตโนมัติเลยนะคะ เป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในนะตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ เป็นปุ่ม Engine Start นะคะนี่ ปุ่มสตาร์ทมือ แอร์กลมๆ หมุนได้ 360 องศา กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านเดิมๆ ไม่มีรอยถลอก รอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ ลูกค้าเพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ คันนี้นะคะได้แอร์แบ็ก7ลูกเลยนะคะ ลูกค้ามีแอร์แบ็ก7ลูกนะ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถดูในส่วนของเลขไมล์กันนะคะ เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะอยู่เพียง 139,161 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ การใช้งานถือว่าไม่เยอะนะคะ ลูกค้าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะลูกค้าข้อดีของรถหน่วยงานเนี่ยการเช็คระยะ การ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเปลี่ยนศูนย์ตลอดนะคะ ประวัติศูนย์เช็คได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มาพร้อมกับระบบกันลื่นไถลนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยภายในสวยๆเลยนะคะฝ้าเพดานนะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีก ไม่มีขาดนะคะ ขอบยางทั้ง 4 บานประตูนะคะ ลูกค้าสามารถดึงลงมาดูในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดดึงให้ดูนะ จุดเม็ดอาร์ตเนี่ยต้องคมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ต้องไม่มีรอยโป๊สีหรือว่าแต้มสีนะ อันนี้คือโครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้าจุดเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสีนะ เป็นตัวที่หุ่นยนต์จับเชื่อมเหล็ก 2 แผ่นมาติดกันนะคะนี่ เดิมๆจากโรงงานนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เพราะว่าเราคัดเกรด A ทุกคันนะคะสำหรับหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะ เรื่องคุณภาพรถนะคะ ไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังแน่นอนนะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะ เริ่มต้นที่ 4 ปี 2.59% นะคะ หรือว่าผ่อนสูงสุด 7 ปี ดอกเบี้ยเพียง 2.99% เท่านั้นเองนะคะ ค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ 7,400 บาทนะคะคันนี้นะ ภายในนะคะในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังเนาะมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้2ลูกนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะคะ บอดี้กว้างๆนะ ขอบยางด้านหลังนะคะ ดึงลงมาดูได้เช่นกันนะคะ นี่จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสีนะคะ ไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ มีการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ ตรวจให้สูงสุดถึง 274 รายการเลยนะคะ รับรองว่ารถของเรานะคะ ได้มาตรฐานแน่นอนนะลูกค้าไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ลูกค้าดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงาม เป็นไฟท้ายแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว Corolla Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ คันนี้นะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังนะคะ 4 จุดเลยนะ ติดเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาแจ้งป้ายทะเบียนกับนัดได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้าบอดี้กว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุสัมภาระมาได้พอสมควรเลยนะ บรรจุสัมภาระได้เยอะนะคะ ในส่วนของคานด้านหลังนะคะ ลูกค้าคานเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนนะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานด้วยนะคะ ยี่ห้อไทยโคอิโตะนะคะอันนี้ไฟท้ายเดิมเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะไม่มีการเปลี่ยนไฟท้ายนะคะนี่ ยี่ห้อเดียวกันนะคะไทยโคอิโตะก็คือเป็นตัวไฟแท้จากโรงงานเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนเริ่มต้น 7,400 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ แผ่นเพจของรถมีติดอยู่นะคะ ลูกค้านี่ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย เลขเครื่องเลขถังตรงนะคะ รถปี 2018 เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ สนใจห้ามพลาดนะคะ ลูกค้า ออกไม่ยากนะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ 2.59% เท่านั้นนะคะ ภาษีนะ หมดกรกฎาปี 67 เลยนะคะ ปีหน้ากระจกบานหน้านะคะ กระจกแท้จากโรงงานเลย โครงสร้างเดิมๆนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะ ไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนนะคะ ตรวจสอบง่ายๆเลยได้จากหน้า 18 นะคะ มีสำเนาเล่มมีเล่มให้ลูกค้าได้ตรวจสอบกันนะคะ สนใจห้ามพลาดนะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซิน ขนาด 4 สูบนะคะ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ มาชมภายในห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ลูกค้าเช็คประวัตินะคะ ที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ คันนี้นะเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์อยู่แล้วนะคะ ข้อมูลออนไลน์อยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ สภาพเดิมๆเบ้าโช้คนะคะ เดิมๆนะ รอยเชื่อมรอยต่อเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ แก้มเดิมๆ ไม่มีรอยถอดรอยไขนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงแก้มด้านในกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ เรื่องโครงสร้างนะคะ ไว้ใจได้เลยนะ เราคัดเกรด A ทุกคันนะคะ ลูกค้าคุณภาพเกรด A ไม่มีชนหนักนะคะ ส่วนคานหน้ารถด้านในนะคะ ให้ดูคานด้านใน ไม่มีรอยคดรอยงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ part อะไหล่นะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ คานหน้าหม้อน้ำนะคะ ตรงๆเลยหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขเลยนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานด้านในมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ให้เห็นเด่นชัด หัวน็อตไม่มีรอยไขเลยนะคะ แก้มด้านในเดิมๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกนะติดอยู่ครบเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆนะคะ คันนี้การันตีให้เลยนะคะ สภาพสวยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 4 ปี 2.59% นะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนสูงสุด 7 ปีนะคะ ดอกเบี้ย 2.99% เท่านั้นเองนะคะ ค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ 7,400 บาทนะคะ ลูกค้ารายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ ออกคนเดียวได้เลยนะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย กับตัวอัลติส 1.6G ปี 2018 นะคะ คันนี้ค่าตัวอยู่เพียง 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้นะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลย ณัฐยินดีให้บริการนะคะ หรือเข้ามาดูรถจริงได้นะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ